กลับเข้ามาที่ตัว Classroom เหมือนเดิมนะครับ การสื่อสารกับชั้นเรียนเนี่ย ทำได้ง่ายๆเลยครับ ก็คือเราใช้หน้า Stream ให้เกิดประโยชน์ โดยการที่เวลาเราเข้ามาที่ตัวหน้า Stream นี้นะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเราอยากให้เราเราแชร์อะไรกับ Classroom ไหม เราแชร์อะไรกับ Classroom อันนี้ไหม ถ้าเราอยากจะแบบสอบถามนักศึกษาว่าเรียนวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็โพสต์ได้เลยครับไอ้ตรงนี้ครับเจ้าตัว user interface มันเนี่ยครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับโซเชียลมีเดียเลยครับ ก็คือเมื่ออาจารย์โพสต์อะไรก็นักศึกษาสามารถเข้ามาตอบได้มาบอกได้เป็นการสื่อสารกับชั้นเรียนครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เมื่อมีการปรับเปลี่ยนชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอ่าการเพิ่ม material การสร้าง assignment เพิ่ม การเปิดการปิด เวลามีใครแก้ไขงานในชั้นเรียนนะครับ มันจะคอยแจ้งเตือนให้กับ people ที่เข้ามาอยู่ในนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น student หรือ teacher นะครับ โดยถ้าเราไม่ต้องการให้แจ้งเตือนนะครับ เราก็คลิกไปที่ขีดสามขีดนี้ใช่ไหมครับ ด้านซ้ายมือตรงที่ setting นะครับเราก็จะมาดูที่ตรง notification นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าต้องการให้แจ้งเตือนในอีเมลไหมว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็หรือต้องการให้แจ้งเตือนนะ แต่ไม่ได้ต้องการให้แจ้งเตือนทุกอย่าง เราก็ค่อยไปเลือกตัวย่อยๆมันนะครับ ว่าอาจารย์ต้องการให้แจ้งเตือนอะไรบ้าง ถ้าต้องการก็เปิดไว้ ถ้าไม่ต้องการก็ปิดนะครับ อะไรแบบนี้ครับ สามารถจัดการตรงนี้ได้เลยครับ พอเราจัดการตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนเท่าที่เราควบคุมดูแลนะครับ แล้วก็สื่อสารกับชั้นเรียน นอกจากตรงช่องช่อง Stream แล้ว เราสามารถถ้าสมมุติตรงนี้นะครับ เรามีนักเรียนแล้วนะครับ เราสามารถกดจุด สาม จุดของนักเรียนข้างหลัง แล้วก็อีเมลหานักเรียนส่วนตัวได้เลยครับครับผม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ